สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาเที่ยวงานบ้านและสวนแฟร์นะคะ จัดที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ อยู่ที่ฮเก้าถึงสิบเอ็ดนะคะ โดยงานเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มนะคะ แล้วก็ภายในงานนะคะมีลงทะเบียนด้วยนะคะ ซึ่งคนที่ลงทะเบียนในไลน์นะคะ ก็จะได้รับสมุดสวยๆแบบนี้คนละหนึ่งเล่มค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง แต่ที่แน่ๆคือมีสินค้าเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้นไม้ของตกแต่ง แล้วก็อาหารอย่างมากมายเลยค่ะ ไปค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของฮเก้านะคะ ก็ก็จะเริ่มด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อย่างที่ข้างหน้าเราจะเห็นเป็นของซัมซุงนะคะ สบาย <laughs> มีพรมนะคะที่แบบหลากหลายประเภท แล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้ค่ะ จะมีตู้สวยๆนะคะ ตรงนี้อ่าก็จะมีหลากหลายแบบให้เลือกสรรเลยค่ะ เป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมคัตตอนใช่ไหมคะนี่อ่าตรงตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับ outdoor นะคะ ลดราคาพิเศษเลยค่ะ เห็นป้ายมีตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ gadget อื่นๆนะคะสำหรับสายแคมปิ้งเลยค่ะ อืม อันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟแบบ manual นะคะ สามารถที่จะโชว์ในการติดผนังได้เลยนะคะ มีหลากหลายแบบให้เลือกสรรเลยค่ะ อยู่ที่เอ่อเสานะคะ ยี่สิบเก้านะคะ อยู่จักรยานน้ำนะคะ
จักรยานน้ำท่วมปั่นก่อนได้นะคะ
สามหมื่นห้าพัน นะคะ ท่านใดสนใจก็อยู่ที่เสาสามสิบนะคะ
แน่นมาก เอาไม่เอาไม่หลุดถ้าเหล็กแบบธรรมดาคือ
ส่งให้ฟรีนะคะในงาน
มี อ๋อส่งให้ฟรีด้วยอ่า
ตอนนี้โปรโมชั่นในงานแค่วันวันงานเท่านั้นนะคะ
ค่ะ คึกคืนมากเลยค่ะในโซนอาหาร ก็จะบอกว่าอย่าลืมเอารถเข็นหรือตะกร้ามาใส่ของกินด้วยนะคะ รับรองว่ามางานนี้รับรองถูกใจคนทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตโชว์อาหารกลับไปฝากที่บ้านเยอะมากเลยค่ะ มาเที่ยวกันเยอะนะคะ